โอ้เห็นเหงื่อน้องแล้วกูรู้สึกทำเลย Atom ชนะการสูง ต่อไป Atom ชนะการส่วนสูง ข้องใจ อะไรกันนักหนา เห็นเหงื่อน้องแล้วกูรู้สึกทำเลย
นี่ครับ มีคำถามจาก Google ครับ
Atom ชนะการสูง คือต้องบอกว่าในชีวิต การเป็นนักร้องที่ผ่านมาฮะจะมีคนช่วยถ่ายรูปที่ทำให้ดูขายาวมากกว่าความเป็นจริงครับ แต่จริงๆแล้วต้องถามว่า Atom เตี้ยเท่าไหร่ครับ Atom ก็ ส่วนส่วนเตี้ยของ Atom ก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ ไซส์เล็กครับผม แค่ความสูงนะครับ แค่ความสูงนะครับ Atom ชนะการเพลงก็ไป search ในแพลตฟอร์มไหม ก็จะมีทุกอัลบั้มครับ เพราะว่าผลงานเราออกครบทุกแพลตฟอร์มแล้วเนาะ Atom ชนะการแฟนอยู่แถวนี้แหละครับ วันนี้มา festival ด้วย
Who's that Pokemon?
Atom ชนะการ ไอ จี มีของแท้ครับเล่นเองอันเดียวคือ Atom O Atom A T O M O A T O M ครับผม เข้าไปติดตามพูดคุยกันได้ Atom ชนะการติดโควิด เรียบร้อยแล้วครับ อ่าประมาณวันที่ ห้า มกราคมครับ ก็เกมเลยครับว้าไปอยู่โรงพยาบาล สิบ วันผ่านไปเร็วมากๆ ทันได้เงินประกันด้วยครับ ไม่รู้จะดีใจหรือจะเสียใจดีครับผม Atom ชนะการคอร์ด หนังสือเพลงก็มี เว็บ บอกคอร์ดก็มี ก็ไปหาดูตรงนั้นได้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนแกะตามหนังสือเพลงหรือว่าในเว็บเนี่ยค่อนข้างจะตรงเหมือนกัน เราไม่ได้เล่นคอร์ดซับซ้อนอะไรครับ ต่อไป Atom ชนกันต์ส่วนสูง Atom ชนกันต์สูง Atom ชนกันต์ส่วนสูง ส่วนสูง ข้องใจ อะไรกันนักหนา มีอยู่เท่านี้ฮะ ถ้ามีโอกาสได้เจอกันก็ติดสายวัดมาด้วยนะครับ Atom ชนกันต์ครอบครัวก็จะมีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็พี่สาวคนหนึ่งชื่อพี่เข้าตูครับ แต่ว่าชื่อพ่อแม่ขอไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวเอามาล้อครับผม ขอบคุณครับ อยากเห็นพี่ Atom เต้นบ้าง จริงตอนนี้ก็อยากจะเต้นให้ดูแต่ว่าร้อนมากครับ ขอผ่านครับผม ขอเพลงเป็นกำลังใจในการสอบหน่อยค่ะ อ๋อ ให้เพลงปล่อยแล้วกัน ไม่ใช่เพลงตัวเองอ่ะแต่เป็นคนเขียน นี่ใช้ทุกสถานการณ์เลยครับผม เป็นคอนเทนต์ที่บูลลี่มากๆนะฮะไม่สนับสนุนให้เยาวชนทำครับผมต้องหาเหยื่อก่อนครับ คือเราคือเราอย่าไปพูดชื่อเขาดีไหมฮะ นี่มันนี่มันคอนเทนต์เรียกแขกมาด่าครูหรือเปล่าเนี่ย ผมว่าบูลลี่นะเพราะว่าผมเลือกเพลงนี่แหละคือความเสียใจของโปเตโต้ครับผม ก็คือบูลลี่อ่ะไม่ได้อ่ะนี่ไม่ใช่นี่คือการแสดงที่ทีมงานบังคับให้ทำนะจริงๆแล้ว เอาเอาเป็นความเอาเรียกว่าเป็นความรัดของเสื้อผ้าของบางท่านที่วันนี้เราโชว์สัดส่วน จะเป็นท่อน pre-hook ฮะของเพลงปล่อยครับเพลงปล่อยใช้ทุกสถานการณ์เลยครับผม ฝืนใจเอาหน่อยนะฮะพอสักพักทานอะไรเข้าไปก็จะเริ่มแย่แต่วันนี้แต่งตัวแซ่บมากๆทุกคนคือจัดเต็มสีสันคือมาทะเลเนี่ยคิดว่าเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยเพราะว่าเราห่างหายจาก festival ริมทะเลอย่างเงี้ยไปนานมากแล้วก็วันนี้ได้เห็นหน้าตาที่มีความสุขของทุกคนครับจัดเต็มทั้งศิลปินแล้วก็คนดูมากๆไม่ได้บูลลี่นะอยู่หลังกล้องนะคนบีฟนะ
แล้วถ้าสมมุติว่าขอสักหนึ่งเพลง
มีเพียงหาดทรายทะเลสายลมและสองเรา ยินเพียงแผ่วเบามีเพียงนนก็เล่นดังมากเลยนะฮะเนี่ย เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ take care ทุกคน บีบเข้าไป บีบน้ำตาแล้ว
บีบมือฉันขอร้องให้เห็นใจ เธอก็โทษเรื่องวันนั้นที่เคยทำผิดกับฉัน ให้ยกโทษให้เธอได้ไหม น่าเห็นใจ เธอตีหน้าเศร้าเล่าเรื่องเขาฉันเองก็เห็นใจ แต่ถ้าเธอยังเป็นโสดและถ้าเธอยังมีเขา เธอจะกลับมาหาฉันไหม ก็ตอนนั้นฉันคอยเธออยู่ เธอบอกเธอรู้ตัวดีกำลังทำอะไร เธอต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้ตัวเองไว้แล้วเธอก็เลือกเขาไง Yeah. ยังจำได้ไหมที่รักอ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไว้นี่นาที่บอกว่าเธอจะเลือกเขาและไม่มีวันกลับมาอ้าวเฮ้ยหยุดกลืนน้ำลายตัวเองดีกว่าแค่มาเสียเวลาร้องเขาอะไรที่เธอไม่มีวันได้คืน โอ้บาราโบราเจปาราราเจปาปาราราตาโตโตโจ yeah ยังไงก็ไม่มีวันได้คืน Take care ครับทุกคน คิดถึงนะไว้เจอกันใหม่ครับผม I love you มา
เอาลังเอาลังให้หน่อยได้ไหม
ได้ไหม น้ำพิมพ์ถ่ายไว้ ดีนะดีไม่ต้องย่อไม่ต้องย่อ เราไม่ต้องย่อหรอก โอเคไม่ต้องย่อหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเนี่ยเย่ จะย่อไหม
TILLY BIRDS THREE MAN DOWN เราไม่ใช่วงเดียวกันนะครับ หลายคนชอบคิดว่าเราเป็น unit วงเดียวกันแต่คนละวงนะครับ
แต่ว่าอีกมุมหนึ่งผมชื่อตูนนะครับ
ผมชื่อกิจ เนี่ยเหรอเขาก็เป็นนี่ก็ดีกัน
กู ไม่ไม่อยากเป็นสักคนเลย ไม่อยากเป็นสักคนเลยอะ
YouTube GMM Show ติดตามได้แล้ววันนี้ไปกด Subscribe และจะได้ไม่พลาดทุกคอนเสิร์ตที่คุณควรดู และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ